เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยมือใครอะเฮ้ยไดโนเสาร์มันกัดมือใครมาเนี่ย เฮ้ยใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีเลือดด้วยเนี่ยกำลังสดๆเลยเนี่ย เฮ้ยแขนใครอะซีโน่ครับนั่นมันแขนของใครครับ ไหน เฮ้ยใช่จริงด้วยเฮ้ยหนีแล้วหนี
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ ป้าซีโน่กับเรโอมีขนมเต็มเลย
โอ้โหทำไมซื้อกันมาเยอะแยะเลยเนี่ย
เอาไปฝากพี่เขาเพราะว่าพี่เขามาบ้านวันนี้ซีโน่ ซื้อขนมมาเยอะๆเลยจะไปแบ่งพี่ๆคะ
โอ้ดีเลยงั้นเดี๋ยวเราให้น้องเลโอไปตามพี่ๆเขามาดีไหมครับ ซีโน่เลโอครับเดี๋ยวไปตามพี่เขามากันนะครับ ไหนพี่เขาชื่ออะไรกันบ้างครับ ไหน ใครปีนต้นไม้ครับฮะอันนี้พี่อะไรครับน้องเลโอพี่เขาชื่ออะไรครับพี่อู ไหนครับพี่เต้คนไหนครับ อ๋อพี่เต้แล้วใครอีกครับ ไหนพี่ฝนครับ อ๋อแล้วต่อไปครับพี่เอ๋ยคนไหนครับ พี่เอ๋ย แล้วก็พี่อะไรอีกครับไหนครับอาชีคนไหนครับ อ๋ออาชีคนนี้ แล้วก็ใครครับ น้องอาเธอร์อยู่ไหนครับไปตามหาสิ ไหน อ๋อน้องอาเธอร์อยู่นู่นเสื้อแดง อืม น้องอาเธอร์ครับวันนี้พี่ซิโน่กับน้องเลโอเขาเตรียมขนมไดโนเสาร์ห่อใหญ่มากเลยครับน้องอาเธอร์สนใจไหม งั้นเราไปตามหากันเลยนะครับว่าขนมไดโนเสาร์อยู่ที่ไหนครับ
ไปกันเลย
นี่ครับน้องๆ พี่ซิโน่กับน้องเลโอเตรียมขนมไว้ให้ครับ นี่คือขนมอะไรกันครับ
ไดโนเสาร์
ขนมไดโนเสาร์งั้นเดี๋ยวเราเตรียมขนมไปที่สระน้ำกันเลยไหม
เอาไปว่ายน้ำเล่น
ไปเดินตามพี่ซิโน่ไปเลยครับน้องอาเธอร์ระวังนะครับ
เฮ้ย
หาเกิดอะไรขึ้นครับ
ฮะ
ว่ายน้ำกันเป็นไหมครับมีใครว่ายน้ำเป็นบ้าง
เป็นครับเป็น
อ๋อว่ายแบบนี้อืม พี่ชิโน่น้องเลโอเห็นพี่ๆเขาว่ายน้ำไหม อ่าไหนขออีกทีนึงครับว่ายน้ำแบบไหนครับ อ่าเด็กๆเดินตามพี่เต้ไปเลยครับอ่าเดินตามกันมาเลยนะครับ เดินตามพี่ชิโน่น้องเลโอมาเลยครับเด็กๆ อ่าเด็กๆหาที่นั่งกันเลยนะช่วยกันเอาไปปูนั่งนะครับช่วยกันครับเราจะได้มีที่นั่งกันไงโอ้น้องเลโอขยันมากเด็กๆมีที่นั่งกันพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ป้าเอมีอะไรมาให้นะครับนี่ เดี๋ยวเด็กๆช่วยกันแกะขนมให้เต็มถาดเลยนะครับอาเทเลยครับโอ้เยอะมากเด็กๆเทให้เต็มถาดเลยนะครับ
หกรถ ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอก
อ่าช่วยกันเทเลยนะ โอ้เยอะมากเลยครับอันนี้ตัวอะไรเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง
ก็เหรอ
ไหนขอดูหน่อยครับพี่ซิโน่
เราเรียงลำดับ
อันนี้รู้อันนี้เป็นตัวอะไรครับเป็นรูปอะไรเป็นตัวอะไรอันเนี้ย
อันนี้เอเลี่ยนอันนี้ไดโนเสาร์
น้องเลโอได้ตัวอะไรครับ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์น้องอาชีแล้วครับ
ไดโนเสาร์คอยาว
ไดโนเสาร์คอยาวโอ้เหมือนมากตัวเนี้ย น้องเอ๋ยได้ตัวอะไรครับ
ไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์เหมือนกันน้องอาเธอร์ล่ะครับ
ได้หมา
โอ้โหสองมือเลยนะน้องอู๋ได้ตัวอะไรครับ
ไดโนเสาร์คอยาวครับ
โอ้โหเห็นไหมครับน้องๆแล้วพี่ฝนล่ะครับ
โอ๊ยเหมือนกันเลย ได้เลย
ไดโนเสาร์คอขาด เด็กๆครับเดี๋ยวป้าเอ๋มีเกมมาให้เล่นนะใครชนะได้กินนะครับเรามาบวกเลขกันดีไหมใครบวกเลขเก่งมั่งยกมือ โหยกบวกเลขเก่งกันทุกคนเลยฟังคำถามนะครับหยุดทานขนมกันนะครับถ้าใครตอบถูกจะได้กินขนมนะครับอ่าฟังคำถามนะครับอ่ะ
เอาข้อยากๆเอาหลักร้อย
อ่ะ เตรียมตัวนะครับ เด็กๆเตรียมตัวกันนะครับแปดบวกหกเท่ากับเท่าไหร่ครับ ใครตอบได้ยกมือเลย พี่อู๋ตอบว่าห้าสี่สาม สอง หนึ่ง พี่ชิโน่ตอบได้ไหมครับ
อ่า ทุกคนชูมือหกนิ้วขึ้นมา แปดแล้วนับต่อเลยแปดแล้วก็ อุ้ยพี่ชิโน่พี่ชิโน่หกอะไรนะ
พี่โน่ เท่าไหร่นะครับ สิบสี่เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
พี่ชิโน่ได้กินขนมครับ เด็กๆครับพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
คำถามต่อไปเตรียมตัวนะครับสามบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ครับ ใครตอบถูกครับ พี่ซิโน่ตอบถูกเหรอครับ
ตอบพร้อมกัน
ตอบพร้อมกันงั้นได้กินกันทุกคนเลย เด็กๆครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแข่งกันทานนะครับรอฟังสัญญาณจากป้าเอนะครับ เริ่มทานได้ ห้าสี่สามสองหนึ่ง ห้ามหัวเราะห้ามหัวเราะ โอเค เฮ้ยเด็กๆป้าเอเห็นอะไรแวบๆอยู่หลังต้นกล้วย ใครอะ เฮ้ย ใครใส่หน้ากากอยู่ตรงนั้นน่ะ
เราเราไม่ได้เตรียมปืนมาด้วย
ฮะ
ไม่ได้เตรียมปืนมาด้วย
เราไม่ได้เตรียมปืนมาด้วยเหรอแล้วเราจะทำยังไงกันดี
ฟ้าเด็กๆเขาจะหิวนะ
งั้นเราไปชวนคนใส่หน้ากากมากินด้วยกันไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปชวนคนใส่หน้ากากมากินอาหารด้วยกันนะ ดูท่าทางเขาจะหิวครับน้องเลโอไม่ต้องกลัวนะครับลองคุยกับคนใส่หน้ากากสิเขามาทำอะไรอุ้ยเขาร้องไห้ด้วยครับ
Okay.
พอ ขอแล้วก่อน
เฮ้ย อ้าว
เอ้าลุงเอฟมาทำอะไรที่นี่
ได้ยินครับได้ยินเสียงเด็กกินขนมกันเจียวจ้าวเลยลุงเอฟก็เลยแอบใส่หน้ากากมาหลอก
Okay.
อ๋อโหน้องๆตกใจกันหมดเลย
น่าอร่อยมากเลยอ่ะ ขอกินด้วยได้ไหมขอกินด้วยได้ไหมครับ
ทุกคนครับป้อนขนมลุงเอฟหน่อยครับ ลุงเอฟท่าทางจะหิวมากเร็วๆ
Okay.
ขอหมดเลยไหมเอาหมดเลยไหมเนี่ย
ซีโน่เรโอครับแย่แล้วไดโนเสาร์เราหายไปครับ
อะไรนะครับไดโนเสาร์ของน้องสองคนนี้หายไปเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าวันนี้นะครับเมื่อกี้ผมได้ยินว่าไดโนเสาร์หายไปแสดงว่าต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อ้าววันนี้ผมมีลูกทีมมาเยอะเลยครับนี่ครับ โอ้โหมากันเต็มเลย
โอ้โห
ช่วยน้องๆหาไดโนเสาร์ได้ไหม โอ้โอเค
Okay.
พี่ซีโน่กับพี่เลโอพร้อมไหมครับ
โอ้โห
นี่โอ้โห ก็คือทีมนี้เขาพร้อมกันมากเลย
ใช่
อาวุธครบมือครับ อาวุธครบมือ
ถามก่อนได้ไหมครับว่าไดโนเสาร์เป็นยังไงครับเราจะได้รู้
ใช่ไดโนเสาร์มีพันธุ์อะไรบ้างครับจำได้ไหมครับหรือว่ามีตัวสีอะไรบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
เนซี่เนซี่
มีสีอะไรบ้างครับ
เนซี่สีฟ้าแล้วก็สีดำ
สี อ๋อ
สีฟ้าแล้วก็สีดำ
Okay.
มีมีเยอะไหมอะกี่ตัวครับ
มีหลายตัวเลยครับ
โอ้แสดงว่าเยอะ
เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
เด็กๆครับจับมือรวมพลังกันก่อนครับ เราจะไปตามล่าไดโนเสาร์นะครับ พร้อมกันหรือยัง ขอเสียงหน่อยครับ ไปเราไปกันเลยครับ มาเลยครับน้องๆ น้องเลโอเจอแล้วล่ะครับตาเอกขอดูหน่อยครับใช่ไหมครับ
Okay.
เฮ้ยซีโน่ไดโนเสาร์ขยับเหมือนไดโนเสาร์จะบอกอะไรเลยคุณไดโนเสาร์ มีอะไรจะบอกพวกเราหรือเปล่าครับ
ได้เลย คำใบ้ต่อไปถ้าอยากได้คำใบ้ทุกคนต้องเต้นให้เราดูก่อนและเต้นดีเราจะบอก
อุ้ย ไดโนเสาร์ให้เราเต้นทุกคนพร้อมไหมครับ ตั้งแถวเลยครับเตรียมตัวเต้นให้ไดโนเสาร์ดูนะ พร้อมกันหรือยังครับ เอาเริ่มได้เลยครับ คุณไดโนเสาร์พอใจหรือยังครับ
โอ้เต้นแบบนี้ข้าชอบมากเลย งั้นคำใบ้ต่อไปไดโนเสาร์ตัวต่อไปจะอยู่ที่ข้างทาง มีต้นหญ้าขวางไว้อยู่ ลองมองต่ำๆให้ดี แล้วจะเจอ
พี่ชิโน่น้องเลโอได้ยินคำใบ้หรือยังครับ
Okay.
งั้นเราไปตามหากันเลยนะ ไป
เขาบอกให้เราก้มต่ำต่ำก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิครับก้มต่ำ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 สิครับก้มต่ำ
Okay.
น้องเลโอครับ เจอแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ตัวอะไรครับ ไดโนเสาร์ เราเจอตัวที่สองแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้ซีโน่ชอบมากที่สุดเลยครับ
Okay.
โอ้โหของโปรดเลยล่ะครับตัวเนี้ย เล่นทุกวันเลยใช่ไหม งั้นเก็บไว้ดีๆนะ
ไดโนเสาร์บอกข้าได้ไหมว่าตัวต่อไปอยู่ตรงไหน
ได้เลย แต่ก่อนที่ฉันจะบอกคำใบ้พวกนาย ให้พวกนายกระโดดตบคนละห้าที จะได้ดูว่าพวกนายมีความพร้อมที่จะไปหาตัวต่อไปหรือเปล่า
ซีโนเลโอได้ยินคำใบ้หรือยังครับ
ได้แล้วค่ะ
งั้นทำเลยครับ
ห้าแล้ว
Okay.
เด็กๆครับ ครบแล้วใช่ไหมครับ งั้นเราลองถามไดโนเสาร์ซิคำใบ้ต่อไปคืออะไร
คุณไดโนเสาร์บอกคำใบ้เราหน่อยครับ
ได้เลย
Okay.
แต่ฝากเก็บไข่ของข้าไปด้วยนะ อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
ฮะ ตัวนี้มันแอบไปวางไข่ไว้ที่ไหนเนี่ย พวกเราไปตามหากันเลยไหม
ไปเลย
เด็กๆครับ
ครับ
เราไปหาไข่ไดโนเสาร์ตามภารกิจที่เจ้าไดโนเสาร์บอกกันดีกว่า
Okay.
พ่อใส่ระบาดนี่
น้องเรโอครับ มีไหมครับ เจอยังครับ
ป้าซีโน่เจอแล้วครับว่าไฟไข่อยู่ตรงนี้
ไหนครับ อุ้ยใช่จริงๆด้วย
เย้เจอไข่ไดโนเสาร์แล้ว
ซีโน่เรโอครับ ลองเปิดดูซิว่าข้างในมีอะไรครับ
อ่ะเริ่มมาช่วยกันเปิดเร็ว
เฮ้ย
ฮะ
ฟักทอง
อุ้ยฟักทอง
ไหนลองเปิด อ้าว อ้าวไม่มีอะไรเลย
เอ้า แปลว่า
เอาไข่มา
ไข่มันฟักออกไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
เห็นเต็มเลยค่ะ
เลโอเจอตรงไหนครับ
ต้นน้ำ ไหนไหนไหน
ไหน เขาฟักตัวมาอยู่ตรงนี้แล้วหรือเปล่าเจ้าตัวเนี้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยครับน้องเลโอครับใช่ไหมครับ
ใช่
เราเจอตัวที่สามกันแล้วใช่ไหมครับ ซีโน่เลโอครับเดี๋ยวเราไปหาตัวต่อไปกันเลยดีไหมครับ ไปเลยอยู่ตรงไหน เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยมือใครอะเฮ้ยไดโนเสาร์มันกัดมือใครมาเนี่ย เฮ้ยใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีเลือดด้วยเนี่ยกำลังสดๆเลยเนี่ย เฮ้ยแขนใครอะซีโน่ครับนั่นมันแขนของใครครับ ไหน เฮ้ยใช่จริงด้วยเฮ้ยหนีแล้วหนีเอง ซีโน่เลโอครับเมื่อกี้หนีอะไรกันมาครับ หน้ากากซีโน่เลโอครับเมื่อกี้ใครเป็นคนไปจับแขนเขามาครับ ใครครับ
ซีโน่เองครับ
ฮะ เขาต้องตามซีโน่มาแน่เลยเราต้องเอาแขนไปคืนเขานะครับ
งั้นเดี๋ยวซีโน่จะเอาแขนไปคืนเขาก่อนนะ
โอเคครับเอาคือเอาไปคืนเขาเลยครับเขาจะได้ไม่ตามเรามาครับ อุ้ย
ลาบูลาบู
เขาใส่แขนแล้วเห็นไหม อุ้ยอุ้ยเขาไปแล้ว ซีโน่เลโอครับแปลว่าภารกิจของเราสำเร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องซีโน่น้องเลโอเพื่อเป็นกำลังกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องซีโน่เลโอ YouTube นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ